สวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอขอแจ้งผู้ชมว่าจากนี้ไปจะเพิ่มเสียงผู้หญิง ลงในคลิปวิดีโอด้วยถ้ารู้สึกไม่ชอบสามารถแจ้งได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ขอโทษที่รบกวนเวลางั้นเราไปรับชมกันเลย ผ่านมาได้2 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มเขียนจดหมายติดต่อกับยูเทีย คุณชายหายไปไหนกันนะ อยู่นี่นี่เองผมกลับมาแล้วครับอ้ออีวาน คนที่5ถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเรียบร้อยแล้วครับ ในระหว่างนั้นเราก็ได้ช่วยเหลือบาปอีก3คนไว้ได้เรียบร้อยแล้ว เอากินนี่ซะสิ อึกค่ะขอบคุณครับ ลำบากอยู่พักใหญ่กว่าจะหาบาปแห่งโลภะคนที่3นั่นได้ แต่โชคยังดีที่เราเอาความรู้จากเกมมาใช้เลยสั่งให้อีวาทำงานหนักแล้วก็สำเร็จจนได้ ทำได้ดีมากนายไปพักได้แล้ว ภารกิจของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจบแล้วเหรอครับ อื้อมันจบแล้วล่ะ เฮ้อโล่งอกจริงๆ ท่านไม่ดีใจหรอครับคุณชาย ดีใจสิ สีหน้าไม่บอกแบบนั้นเลยนะครับ ฉันกำลังยิ้มอยู่นี่ไง ถือว่าเป็นแบบนั้นก็แล้วกันครับ ไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะไปได้สวยขนาดนี้ พวกบอสแห่งไซคีเดเลีย พวกเขากลายเป็น5บาปมหันต์เพราะอดีตอันเลวร้ายที่เคยเผชิญ แม้ตอนนี้จะยังเป็นช่วงอดีตก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นบาปก็ตาม แต่โอกาสที่จะช่วยพวกเขาไว้ได้ก่อนที่จะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านั้นก็ยังมีไม่สูงอยู่ดี เรากังวลมาตลอดว่าจะไปช่วยพวกเขาในสภาพที่แตกสลายไปแล้ว สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นยังไงบ้าง นี่จดหมายตอบกลับครับ ปกติดีครับทุกอย่างกำลังไปได้ดี เมื่อก่อนเด็กพวกนั้นดูเหมือนตุ๊กตาที่ไร้ชีวิต แต่ตอนนี้พวกเขาดูสดใสขึ้นมากแล้ว อย่างนั้นเหรืองั้นคงไม่ต้องจ้างคนดูแลเพิ่มละมั้ง ไม่นึกเลยว่ายูเทียจะดูแลได้ดีขนาดนี้ อาจเพราะพื้นเพนิสัยของเธอเลยผูกพันกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นพิเศษสินะ ถ้าเราเข้าไปยุ่งมากกว่านี้เธอคงไม่พอใจแน่ เห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยว่ายูเทียนี่เป็นเด็กดีจริงๆ รอบนี้มีเนื้อหาอะไรเป็นพิเศษในจดหมายเหรอครับ
เด็กทุกคนแข็งแรงดีค่ะ เด็กส่วนใหญ่เติบโตมาได้ดีมากๆ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเดอุดแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของเด็กคนอื่นไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ
ไม่หรอกฉันแค่ดีใจที่ทุกคนดูเหมือนจะเติบโตขึ้นมาอย่างดีนะ พอได้เห็นว่าพวกเขาเติบโตขึ้นมาขนาดนี้ มันก็ชัดเจนแล้วว่าสภาพแวดล้อมมีผลต่อการเติบโตจริงๆ ท่านตั้งใจจะไปพบเด็กพวกนั้นเมื่อไหร่เหรอครับ ก็ท่านพูดเสมอว่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เรื่องนั้นน่ะ จริงๆเราไม่ได้คิดจะไปเจอพวกนั้นตั้งแต่แรกต่างหาก เอาจริงๆถ้าได้ไปอยู่ใกล้ๆกันคงจะดีอยู่หรอก แต่ในเกมพวกนั้นเป็นพวกที่มีนิสัยแบบที่เราไม่อยากเข้าใกล้เลยสักนิด บางทีอาจเพราะกระบวนการที่พวกเขาถูกบิดเบี้ยวจนกลายเป็นบาปมันโหดร้ายเกินไปละมั้ง ถึงจะไม่เลวร้ายเท่าเดิมเพราะเราช่วยพวกเขาไว้ก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นแต่ก็ยังกลัวอยู่ดี บางทีอาจจะสัก5 ปีข้างหน้าก็ได้ อย่างนั้นเหรอครับ ยังไงก็ตามเราต้องมีพลังพอที่จะปกป้องตัวเองให้ได้ ในโลกแฟนตาซีอับโชคบ้าๆบอๆแบบนี้ โชคยังดีเพราะการใช้เวทต้องพึ่งพรสวรรค์แล้วร่างนี้ก็สมบูรณ์แบบ ว่าแต่ท่านเคยได้ยินเรื่องจันทราสีครามไหมครับ จันทราอะไรนะไม่เห็นเคยได้ยิน เป็นองค์กรที่กำลังมีชื่อเสียงจากการล่ากลุ่มอาชญากรใต้ดินครับ ทำความสะอาดขยะสังคมว่างั้น งานดีนี่นา แต่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยแสดงว่าเดี๋ยวก็โดนกำจัดเหมือนกันละมั้ง ได้ยินมาว่าพวกนั้นถึงขั้นฆ่าชนชั้นสูงขุนนางเลยนะครับ นึกว่าท่านจะรู้จักซะอีก อีวาน ตั้งแต่คืนนี้ไปมานอนห้องข้างๆฉันนะ
เอาละรายงานความคืบหน้าของจันทราสีครามประจำสัปดาห์ได้ ทางเหนือเป็นยังไงบ้าง จัดการ หัวหน้าพ่อค้าทาสทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนียว
บาปแห่งความหยิ่งผยองซอนรัง
พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร เสื้อเธอนี้เจ๊งสุดยอดเลย อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ ว่าถ้าทายสีตาของฉันได้จะไว้ชีวิตแท้ๆพวกมันดันตอบไม่ได้ ฉันจัดการหลอมศพของพวกนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
บาปแห่งโลภารินเน ส่วนฉันจัดการทางใต้เรียบร้อยแล้ว ทั้งถล่มฐานทดลองมนุษย์เถื่อน ทั้งจับไอ้พวกอวารอนที่สร้างปัญหา แล้วบดพวกมันเป็นเศษเนื้อ บาปแห่งความหลงไหลระดัน
ดี ทุกอย่างจะเป็นไปตามพระบัญชาของท่าน พวกเราอยู่เพื่อจันทราผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น
องค์กรลับบูชาจันทราผู้ยิ่งใหญ่จันทราสีคราม แต่เหมือนจะมีปัญหาอยู่นะ
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบภายใต้ประสงค์ของท่านแบบนี้ แล้วอะไรมันจะเป็นปัญหากัน
หัวหน้าของพวกอวารอนคือบุตรชายคนโตของตระกูลเขาที่ท่านผู้นั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ ตอนที่กวาดล้างทางฝั่งใต้พอดีฉันไปเจอกับเอกสารบางอย่างเข้า ดูเหมือนว่าบุตรชายคนโตแห่งตระกูลเขากำลังจ้องจะทำร้ายท่านผู้นั้นอยู่
ว่าไงนะ เข้าใจแล้ว
หลังจากเขาสิ้นชีพแล้วให้ค่อยๆวางยาพิษทีละน้อยเพื่อกำจัดทิ้ง
ฉันเข้าใจแล้ว
2 ปีต่อมา พ่อของเราหรือก็คือเขาพัลลาทิโอได้สิ้นชีพลงแล้ว สาเหตุการตายที่ประกาศออกไปคือหัวใจล้มเหลว แต่ความจริงคือจากการเสพยาเกินขนาด อะไรนะจันทรศรีครามลงมืออีกแล้วหรอ ใช่ได้ยินมาว่าเมื่อคืนนี้ก็เริ่มบุกอีกแล้ว รอบนี้ก็กวาดล้างไปหมดอีกแล้วสินะ ดูเหมือนพวกนี้ก็เริ่มระแวดระวังจันทรศรีครามมากขึ้นแล้ว และแล้วงานศพของท่านเขาที่ไร้ซึ่งผู้ไว้ทุกข์ก็ถูกปิดฉากลงอย่างเงียบงัน ต่อจากนี้จะเอายังไงต่อดีครับคุณชาย ถ้าเป็นแบบนี้ไอ้สารรักหมายถึงคุณชายใหญ่คนนั้นก็จะได้เป็นผู้นำตระกูลหรือสัมภาระพวกนี้คืออะไรครับ ไปเก็บของของนายให้พร้อม เราหนีกันเถอะ อะไรนะครับ ท่านคิดจะหนีจริงๆหรอ ไม่เชิงหนีซะทีเดียวแต่เราจะลงไปทางใต้กันต่างหาก ลงใต้ ท่านหมายถึงรอดมิลใช่ไหมครับ ใช่ฉันวางแผนจะหนีไปยังเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนใต้ของพัลลาทิโอเมืองรอดมิล และผ่านไปเพียง3 วัน เราก็ต้องกลับมาที่ตระกูลอีกครั้ง คราวนี้เป็นงานศพของไอ้พี่คนโตงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้กลับมาอีก ตายคนละช่วงกับเกมที่เรารู้อีกแล้ว ทำไมถึงตายเร็วขนาดนี้ แผลที่หัวใจ แสดงว่าถูกแทงตายตรงๆสินะ ใครกันที่เป็นคนร้าย นี่ไอ้เรื่องสาเหตุการตายนี่น่าเวอร์ข้าขออภัยครับที่กล้าเงยหน้ามองท่าน รีบมานี่เร็ว จู่ๆก็เป็นอะไรกันเนี่ย คุณชายครับ อ้ออีวานสืบอะไรมาได้มั่งไหม ครับคือว่า คุณชายหรือว่าท่าน คือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่อวารอนทั้งองค์กรหายไปภายในคืนเดียวหรือเปล่าครับ หา รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปให้หน่อยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ขอบคุณครับ